ตอนข้อดีของใจแอนอยู่ตรงไหนนะ
เพื่อนของเรา นี่คือการบ้านเรียงความนะ ให้จับคู่กันสองคนแล้วเขียนข้อดีของเพื่อนคนนั้นออกมาให้ครบตามที่ตัวเองคิดเลยก็แล้วกันนะ
เอ๋ เรียงความเหรอ
ซิเนอ
ฮะ
การบ้านเรียงความวันนี้นายคู่กับฉันนะ
โอ้เสียดายจังเลยใจแอนคือฉันตกลงจับคู่กับโมดี้ไปแล้วอ่ะ
อ๋อใช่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 แล้วใช่แล้ว
โอ้ย
จับคู่กันดีกว่านะเธอ
เรามาจับคู่กันทำการบ้านเรียงความด้วยกันมะ
ได้สิจ๊ะ
โนบิตะ
ใจแอน
นายจะคู่กับฉันไม่ใช่เหรอ
คือ
อ๋อนี่ถ้าอย่างนั้นนะฉันไปคู่กับเด็กที่สมิก็ได้จ้ะบ๊ายบาย
ชิซุกะจ้าเดี๋ยวก่อนสิ
นี่เอาตรงๆเลยนะไม่ต้องเขินเขียนข้อดีของฉันออกมาตามที่นายคิดได้เลยนะรู้ป่ะ
ข้อดีของใจแอนเหรอ ข้อดีเหรอข้อดีของใจแอนคือเป็นคนที่แรงเยอะมากเพราะอย่างนั้น
จ้า
ใช่มันเป็นข้อดีที่ไหนกันเล่าจริงแล้วใจแอนน่ะปอดใหญ่แล้วก็เสียงดังด้วยต่างหาก
จ้ามาจ้า
นี่ก็ไม่ใช่ใจแอนมีทักษะทางกีฬาดีมาก เฮ้ยไม่ใช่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 อ่ะ อ๋อจริงด้วย ไม่ว่าอะไรใจแอนก็กินอย่างอร่อยอร่อย
ยำ
ไม่ไหวแล้วอ่ะคิดข้อดีของเขาไม่ออกเลยอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะสินะการหาข้อดีของใจแอนมันก็เป็นเรื่องยากจริงๆซะด้วยอะสิ
การหาข้อดีมาเขียนไม่ได้เลยสักข้อไม่รู้ว่าฉันจะโดนอะไรบ้างอ่ะ ช่วยหาทางช่วยหน่อยไม่ได้เหรอ
จะพูดอย่างนั้นก็เธอนะมันไม่ไหวหาไม่ได้
ทำไงดีทำไงดี
เขียนมั่วๆไปก็ได้ดีนะ
จะให้เขียนโกหกไปได้ยังไงกันเล่า
โอ้ยช่วยไม่ได้นะ ปากกาสมพรปาก
ปากกาสมพรปาก
ถ้าหากใช้ปากกานี่นะเขียนเรื่องอีกของอีกฝ่ายหนึ่งนะคนคนนั้นก็จะเป็นไปตามที่เราเขียนเลยแปลว่าเรื่องที่เขียนจะไม่ใช่เป็นเรื่องโกหกไงเล่า
จริงเหรอ
อ่ะนะลองทดสอบดูก็แล้วกัน
ทดสอบเหรอ
โนบิตะกลับมาแล้วเหรอลูก ที่สอบเมื่อวานคุณครูให้คะแนนมาแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
จะนี่เหรอ
เดี๋ยวสินั่นมันนะ
เอ้ยน่าไม่เป็นไรหรอกนะ ลองดู
โนบิตะ
ถึงแม้ผมรู้ว่าผมสอบได้0 คะแนนก็ไม่โกง
อ๋อ ได้ศูนย์แล้วทำไมล่ะ เอาไว้คราวหน้าค่อยพยายามใหม่ก็ได้ อย่าคิดมากนะ ออกไปเล่นข้างนอกเถอะจ้า
เป็นไงเปลี่ยนไป
อย่าลืมนะไปเลย
เอ้ย คุณแม่เปลี่ยนไปแล้วผลของปากกาจะคงอยู่ไปตลอดตราบเท่าที่มันไม่พัง
ยอดไปเลยอ่ะ
โนบิตะ
เฮ้ยจื้อ
ใจแอนมาแล้ว
สิ่งดีๆ มีอยู่รอบตัว แค่น้องๆ หนูๆ ตื่นเช้ามาดูรายการช่อง 9 การ์ตูน ก็จะได้สิ่งดีๆ ถึง 3 ต่อ ทั้งการ์ตูนดีๆ ประโยชน์ดีๆ และของที่ระลึกดีๆ กับกิจกรรม ดูการ์ตูนยังไงให้ได้ประโยชน์ เพียงแค่น้องๆ หนูๆ เปิดทีวี ดูการ์ตูนดีๆ ของช่อง 9 การ์ตูน แล้วถ่ายรูปสวยๆ หล่อๆ คู่กับหน้าจอ กับการ์ตูนที่ชอบ ในช่วงที่ออกอากาศ พร้อมกับบอกประโยชน์ดีๆ ที่ได้รับจากการรับชมการ์ตูนในวันนั้น แล้วโพสต์ภาพลงใน Facebook Fanpage ช่อง 9 การ์ตูน รูปไหนสวยดี น่ารักดี และเขียนได้ดี ถูกใจทีมงานที่สุด สัปดาห์ละ 10 คน ก็เตรียมรับของที่ระลึกดีๆ จากไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ ส่งตรงถึงบ้านกันไปเลย ประกาศรายชื่อน้องๆ หนูๆ คนดีทั้ง 10 คน ทุกวันเสาร์ในรายการช่อง 9 การ์ตูน และทาง Facebook Fanpage ช่อง 9 การ์ตูน มาร่วมดูสิ่งดีๆ คิดสิ่งดีๆ และได้ของดีๆ กันไปเลย
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย
การตากผ้าของคุณจะเป็นเรื่องง่ายอีกต่อไปด้วย Double Rack ราวตากผ้าสแตนเลสยืดหดได้ โครงสร้างทำจากสแตนเลสแข็งแรงไม่เป็นสนิม ข้อต่อพลาสติก ABS ทนแดดทนฝน เคลื่อนที่สะดวกเพราะมีล้อมาให้ถึง 4 ล้อ และสามารถล็อกล้อได้ ออกแบบดีไซน์มาทั้งหมด 2 ราว สามารถยืดออกด้านข้างได้ 190 เซนติเมตรและยืดด้านบนออกได้ 180 เซนติเมตรให้คุณได้ตากชุดเดรสได้แบบสบาย ระยะห่างแต่ละราวก็กว้างทำให้เสื้อผ้าไม่ซ้อนทับกัน จะผ้านวมพื้นใหญ่ๆ ก็สามารถตากได้ จะตากผ้าในบ้านหรือนอกบ้านก็สะดวกสบาย
Double Rack ราวตากผ้าสแตนเลสยืดหดได้โครงสร้างแข็งแรงไม่เป็นสนิม ข้อต่อ ABS ทนแดดทนฝนค่ะ
ออกแบบมาเป็น 2 ราวนะครับ สามารถยืดออกด้านข้างได้ยาวถึง 190 เซนติเมตรนะครับ ยืดขึ้นด้านบนได้สูงถึง 180 เซนติเมตร จะผ้านวมผืนใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถตากได้นะครับ
สามารถปรับขนาดตามพื้นที่การใช้งานได้นะคะที่สำคัญเคลื่อนที่ได้สะดวกค่ะ เพราะว่ามีล้อมาให้ถึง 4 ล้อค่ะ จะตากในบ้านหรือว่านอกบ้านก็เอาอยู่
วันนี้สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ไปนะครับเป็นราวตากผ้าสแตนเลสนะครับ1ราว แล้วมีกระเป๋านะครับใส่ผ้านวมนะครับแบบผ้าลายให้
ค่ะ
1 ชิ้นนะครับมีตะขอนะครับตากผ้าทั้งหมด 10 ชิ้นรวมไปถึงไม้หนีบผ้าอีกนะครับทั้งหมด 12 ชิ้นทั้งเซตนี้นะครับ 3,260 บาท คุณไม่ต้องจ่ายเลยฮะจ่ายราคาเบาๆเพียงแค่
ค่ะ
1,090 บาทเท่านั้นครับรีบโทรมาได้เลยที่
ว้าว
143330 นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาที่ @shopmania ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 ถึง 31 ธันวาคม 2568
ฮะ หรือว่าจะเป็น
เธอคนนั้นแหละต้องใช่แน่ๆเลย
ดูพร้อมกันทั่วไทย 6 กันยายนนี้ 9 โมงทางช่อง 9 กด 30 สนุกตั้งแต่เด็กเพื่อนกันตั้งแต่เล็ก ตูมตาม กรอบ หอม อร่อย
ว่าไงโนบิตะตกลงเขียนข้อดีของฉันได้ยังอะฮะ
คือว่ายังไม่ได้เขียนน่ะ
อืม
ความจริงอะข้อดีของใจแอนก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไป ถ้าฉันเป็นคนเขียนแล้วก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วล่ะ
ใช่มามีตั้งเยอะตั้งแยะนะเขียนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ <laughs> ถ้างั้นทำไมนายถึงไม่ยอมจับคู่กับฉันล่ะอ๋อฮะ
อันนี้ คือว่าที่สำคัญมาทำให้โนบิตะนึกออกกันดีกว่านะแอนนะ
ไอ้จริงด้วยเด้ ดีแล้วโนบิตะฉันจะให้นายนึกออกเองว่าฉันมีข้อดีตรงไหนบ้างนะ พร้อมนะโนบิตะ ฉันจะให้นายไปโกไปจนกว่าจะนึกออก เอาละนี่นึกให้ออกก่อนที่จะเจ็บตัว อยาก
ฉันนึกออกแล้ว
อ้าวเหรอในที่สุดก็นึกออกแล้วเหรองั้นก็พูดมันได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะ
คือ ทาคาชิคุงเป็นเพื่อนที่อ่อนโยนเขาเล่นเป็นโกและยอมให้ผมเตะบอลใส่ด้วย
นั่นนายพูดอะไรเนี่ยเพี้ยนไปป่ะ
นี่นะพูดมาก มาเลยโนบิตะถ้าพร้อมแล้วยิงใส่ฉันได้เลยนะไม่ว่าเมื่อไหร่ตัวฉันจะรับหน้าที่เป็นโกให้เสมอเลยยิงมาได้เลย
จริงเด้
เอาจริงๆเหรอ
เอ้าก็จริงอ่ะดิเอาเลยเตะมาให้สุดแล้วเกิดเลยมา
งั้นเตะแล้วนะ
อย่า มับ เจอ
รองเท้าเต็มหน้า
อะไรมาเนี่ย
คือขอโทษครับ มันไปได้ยังไง เอ้ยตายแน่
งานเข้า
ไม่เป็นไรอย่าใส่ใจเลยนะโนบิตะ คนเป็นโกก็ต้องเจอแบบนี้เป็นประจำแหละ
ทำไมแอนถึงไม่โกรธล่ะเนี่ยแปลกใจ <laughs> เอาละเย่เย่เย่มั่งสิมั่งนี่คราวนี้ฉันขอเตะบ้างแล้วนะอาจ้า
อุ๊บ
สำเร็จสไตร์
ถือเนี่ย แกไอ้ตัวแสบมาเตะใส่ฉันทำไมฮะแกตาย
เดี๋ยวก่อนทำไมถึงโกรธแต่ฉันล่ะ
หยุดนะ
ปากกานี่สนุกดีแฮะ
เรื่องอะไรฉันจะต้องมารับลูกยิงของแกนี่ อะ เฮ้ย ไว้เจ้านั่นซื้อการ์ตูนเล่มใหม่มาอ่านสินะนี่
ดีละ เมื่อทาเคชิคุงยืมการ์ตูนแล้วจะรีบคืนทันทีแถมยังเอาของตัวเองให้ยืมด้วยเป็นคนที่ดีมากๆเลย
งึก อันนี้
ฮะอะไรโอ๊ยไม่ใจแอน
ของของนายก็คือของของนายของของฉันก็คือของของนายไง
ไอะไรนะ
ฉันเคยยืมหนังสือของนายมาเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวจะคืนให้ก็แล้วกันนะแล้วฉันจะให้นายยืมหนังสือของฉันด้วยอ่ะอ่ะไปเถอะไปเอาหนังสือกันไป
อุ้ยโอ๊ยตาย ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ใจแอน โอ๊ยโอ๊ยถ้างั้นก็ไม่เกรงใจละนะ ไปละโอ๊ยหนักหนักหนัก
เฮ้ยนี่ทำไมเราต้องให้หมอนั่นยืมหนังสือเราไปอ่ะ งงไปหมดแล้วเนี่ยทำไมเราเป็นคนแบบนี้ได้อ่ะรู้สึกตัวเองแปลกๆชอบกลนะวันนี้ เฮ้ยดีละ
อร่อยจังเลยอะเนาะ
เฮ้ยนี่พวกนาย
ฮะอะไรโอ๊ย
ดีละทาเคชิคุงมาแจกขนมให้ทุกคนเสมอเขาเป็นเพื่อนที่ดีมาก
ถืออะไรมาน่าอร่อยดี
<laughs> เอาเลยอย่างนี้
อ่ะคือ
ฮะ
เต็มเบ้หน่อยไหมล่ะพวก
ว้า
ใจแอน ฉันกินด้วยคนสิ
อ๋อ ได้อยู่แล้วลูกตาเอาไปเลย เฮ้ยบัตตาแล้วทำไมเราต้องเอาขนมเซมเบ้ไปทุกคนกินด้วยล่ะเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะ
ไปด้วยกันไหมอะเอาสิจ้าดีนะ
ชิซุกะนี่ดีละทาเคชิเป็น
แล้วก็นะอ้าวใจแอน
คนที่ตลกมากๆ
อะจึงไงปึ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 ง
อุ้ย อ้าวน่าเกลียดจัง
อะจึงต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 ึงเห็นพุงเป้าตึงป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 ึง
จริงชอบเต้นระบำหน้าท้องโชว์ให้ทุกคนหัวเราะเป็นประจำเลย
ปึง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 
น่าเกลียด
เอ้ย
ไปดีกว่า
อ่ะ
แย่จริงๆเลย
เออ โนบิตะ นึกอยู่แล้วเชียวว่ามันทำไมแปลกๆนี่โนบิตะแกใช้ของของโดเรมอนมาเล่นงานฉันจะเป็นเนี่ยฮะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทาเคชิก็จะไม่ใช้กำลังเด็ดขาดเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากเลย
ย่าเยย อุ้ย อ่ะนั่นสิเนาะ การใช้กำลังมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้เลย
โอ้ยเกือบโดนเขาแล้วไหมล่ะ แต่ว่าของเงียบมีไอ้นี่เราจะไม่ต้องกลัวใจแอนอีกแล้วล่ะ
เอา
เอาเงิน
แล้ว
มา
เงินอะไรผมมีหรอกครับ
ไม่ต้องมาโกหกเลย
รีบๆออกมาซะเดี๋ยวโดน
เฮ้ย
ใจแอน
แกเป็นใครฮะ
ก็เป็นเพื่อนของหมอนั่นไง
ใจแอน
ใจกล้าดีเหมือนกันนี่เราอ่ะ
เก่งแต่ปากเด้อ
เก่งแต่ปากไม่เท่าไหร่
มีฝีมือแค่นี้เองเหรอ
น้อยยังไม่เข็ดยังไง
อะไรอ่ะเล่นมันอะไรเนี่ยเอาวะ
เจอ
นี่นะนี่นะ
ใจแอน ทำไมยอมให้เขาอ่านอยู่ฝ่ายเดียวเล่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทาเคชิก็จะไม่ใช่กำลังเด็ดขาดเขาเป็นเพื่อนที่ดีมาก
นี่นะ
โอ้ตายแล้วเราเขียนไปแบบนั้นนี่นะ
ยังไง ซึ้งหรือยังนี่ซึ้งไหม นี่
ใจแอน
นี่เป็นไง
นี่นะ
น้อง
เอ้ย เฮ้ย
เจ็บว่ะ
นี่ นายสู้ใครไม่เป็นแท้ๆทำไมยังทำเป็นเท่กัน
ใจแอนก็เหมือนกันนะ ทั้งที่สู้ไม่ได้แล้วทำไม
เรื่องนั้นน่ะก็เพราะว่า พวกเราเป็นเพื่อนกันไงล่ะ
ขอโทษนะใจแอน
โนบิตะ
คือ
ทำได้แสบมากนะแก อภัยให้ไม่ได้แล้วหยุดนะมันโดน
เพื่อนของผมที่มีชื่อว่าทาเคชิคุงเป็นคนขี้แกล้งและชอบใช้กำลัง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาคือมิตรของคนอ่อนแอ เก่งเรื่องต่อยตีและเป็นที่พึ่งของทุกคน ผมรักเพื่อนคนนี้มากๆเลยล่ะครับ
ผม อ้าว หยุดนะต้องใช้เชือกบ่วงบาดไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ เอ๋ยจะเจอ หวังกับดักแบบเนี้ยใครที่ไหนก็จะไปติดแล้วเอ๊ะ เฮ้ยให้ปล่อยฉันนะปล่อยบอลนะ
สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย
ช็อปมาเนียครับจัดเครื่องครัวมาลดราคานะครับด้วยชุดเตาแก๊สแบบครบเซตครับวันนี้กับเตาแก๊สคาชิวะนะครับรุ่น X2500 ดีไซน์สวยพรีเมียมนะครับตัวเตาทำจากกระจกนิรภัยทนความร้อนครับ
หัวเตาแก๊สค่ะเป็นแบบหัวคู่นะคะ มีทั้งหัวเทอร์โบและหัวอินฟราเรดค่ะทำอาหารได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นผัดทอดต้มนึ่งค่ะ
ในเซตนี้ครับของแถมจุใจมาก ๆ เลยครับ มีชุดหม้อแขก 5 ใบครับ 5 ขนาด พร้อมฝาปิดรวมไปถึงกระทะเคลือบ non-stick นะครับขนาด 32 เซนติเมตรอีก 1 ใบ รวมไปถึงกระชอนตักอาหารอีก 2 ชิ้นนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคารีบโทรสั่งซื้อก่อนสินค้าจะหมด
เซตนี้น่ะดีงามขนาดไหนนะคะ เริ่มต้นที่ตัวหลักกันก่อนเลยนะ
จ้า
กับเตาแก๊สหัวคู่แบบนี้
ครับมันดีไซ
ทำมา จาก
น์
กระจก
กระจก
ดีไซน์สวยใช่แล้วค่ะ
สวย
คือดีไซน์เนี่ยนะมันสวยมากมันเอาไปวางประดับบ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านได้เลยยังไม่หมดคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่ากระจกนะคะ
ครับ ถูกต้อง
เป็นกระจกนิรภัย
โอ้โห
แข็งแรงทนทานกันรอยขีดข่วนกันความร้อนได้อย่างดีที่สำคัญคือพอเวลาที่เราทำกับข้าวเนี่ยนะแล้วมันหกเลอะเทอะเนี่ยเราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้แบบง่ายดายมากๆเลยค่ะ
เคาะให้ดูเลยนะ <laughs> ครับ ครับผม ครับลืมแบบเดิมๆนะที่เป็นพวกสแตนเลสเนาะแล้วก็จะเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าสนิมขึ้นอ่ะอันเนี้ยสกปรกมากๆนี่ไม่ดีเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ดีกว่าและที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ของแถมที่ให้มาอันนี้เอามาใช้ทำอาหารให้ดูเลยนะครับตัวนี้เป็นหม้อแขกเป็นแบบ 23 เซนติเมตรเป็น่ต้มข่าไก่
ใช่ใช่ ค่ะ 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 นี โอ้โห ซึ่งตอนนี้นะคะเราเอาขึ้นมานะ
หอมมาก ครับ
อุ่นเอาไว้นะคะบนหัวอินฟราเรดนั่นเองอินฟราเรดเนี่ยข้อดีของเขาก็คือไฟมันจะเสถียรคุณผู้ชมแล้วก็จะคุมอุณหภูมิได้อย่างดีนะคะไม่ต้องมานั่งก่ลัวว่าอุ้ยไฟมันจะแรงไปนะหรือว่าอะไรเหมาะกับการอย่างเงี้ยอุ่น่อาหารตุนอาหารอะไรที่จะต้องใช้ไฟแบบคงที่
ใช่ ครับ ใช ใช ครับ ครับผมแต่มาอีกหัวหนึ่งผมต้องบอกว่าหัวที่เป็นแบบเทอร์โบนะครับเกี่ยวกับเรื่องขอ่งผัดทอดตัวนี้เอาอยู่เลย
นะคะ นี ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสาธิตกันนะมาเจียวไข่ให้ดูกันโดยที่เราจะใช้ตัวของแถมค่ะซึ่งเป็นกระทะเคลือบ
จ้ะ ได้เลย
non-stick นะคะตัวนี้นะขนาดความกว้าง32 เซนแล้วก็เป็นก้นลึกมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับกระทะนะคุณจะสามารถเอามาผัดทอดต้มตุ๋น
โอ้ ครับ มากเลยแล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับนี่เปิดแป๊บเดียวไฟเทอร์โบเนี่ยติดออกมาแล้วนะครับเลย
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเราจะใช้ไฟแบบว่าอ่อนค่อนไปกลางนะ
ครับ สมกับชื่อหัวของเป็นเทอร์โบเนาะมันให้ความร้อนเนี่ยไล่ระดับไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
ใช่ คือบอกเลยนะว่าผัดอาหารน่ะสนุกมากนะคะ
ครับ นี่เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคุณผู้ชมค่ะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ใส่แล้วนะจ๊ะ
ไปเลย โอ้
นี
นี่เลยโอ้โหนี่เราแค่เปิดเตาแก๊สเนี่ยไม่ถึงนาทีเลยนะ
่ ค่ะ อืม
ร้อนเร็วมากๆเลยนะฮะดูความ
นี่ค่ะ ค่ะ
ผุดๆของตัวเนื้อไข่
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
นะฮะปกติเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มติดกระทะนะแต่อันนี้ดูดิเฮ้ย
ใช่ นี่ไม่ติดกระทะเลยคุณผู้ชม
โอ้โหโทษทีครับนี่ไข่หรือแพนเค้กครับมันเรียกว่า
นี่
ไปร่อนได้ดีมากๆเลยโอ้โห
นี่คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะว่าใครที่บอกว่ารักการทำอาหาร
ครับ
healthy ก็สามารถจะใช้กระทะของเราได้ละค่ะตัวเดียวจบเลยนะคะเพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำมัน
ครับผม นี่เลยครับทอดไปแล้วนะครับ
นี่
โอ้โหไฟต้องบอกตรงๆนะทุกคนครับการทำอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆสำหรับหลายๆคนถ้าอยากจะทำควบคู่กันไปนะครับหัวแก๊สต้องดีพอนะครับรวมไปถึงในเรื่องของกระทะนะฮะต้องไม่เนี่ยเห็นไหมมันไม่ติดกระทะโอ้โหนี่ดู
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ นี่ มันไม่ติดกระทะคุณผู้ชม
เรียกว่าร่อนไปง่ายมากๆเลยนะครับวันนี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำมันด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราเจียวไข่เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟใส่จานแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมและที่สำคัญนะ
โอ้ ครับผม ว้า วโอ้โห
นี่ไม่ติดกระทะด้วยนะคะแล้วก็ด้วยความที่พอใช้หัวเทอร์โบ
ครับ นี่
ไฟเสถียรแล้วก็ไฟเนี่ยนะให้ความร้อนแบบทั่วถึงแบบกระจายนะคะโปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะกับเตาแก๊สคาชิวาหน้ากระจกหัวคู่ค่ะราคา
ครับ ครับ
1,390 บาทค่ะมาพร้อมกับชุดหม้อแขก 5 ใบพร้อมฝาและ 5 ขนาดค่ะประกอบไปด้วยขนาด 15 เซน 17 เซน 19 เซน 21 เซน และ 23 เซนค่ะราคา 990 บาทค่ะกระทะเคลือบ non-stick ขนาด 32 เซนติเมตรก้นลึกราคา 590 บาทค่ะชุดกระชอน 2 ชิ้นราคา 398 บาทค่ะรวมมูลค่าทั้งสิ้น 3,368 บาทแต่ว่าสำหรับวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้นค่ะโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 021143330 หรือว่าแอดมาที่ LINE @SiShopmania ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย